สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ ไพศาลชี้ พระศาสนาเน่าเละ ใครกำกับสั่งราชการ จี้แสดงความรับผิดชอบได้แล้ว วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายไพศาลพืชมงคล นักกฎหมายอิสระ โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า การพระศาสนาเน่าเละ ใครกำกับสั่งราชการ จงแสดงความรับผิดชอบได้แล้ว หนึ่ง ปัจจุบันนี้ข่าวคราวเกี่ยวกับกิจการพระพุทธศาสนามีแต่เรื่องเน่าเฟะ สร้างความเสื่อมเสียแก่พระพุทธศาสนา และสร้างความสะเทือนใจแก่ชาวพุทธไม่หยุดหย่อน แต่คนรับผิดชอบกลับไม่รู้ร้อนรู้หนาว ไม่ดูแลแก้ไข ปล่อยให้เป็นไปถึงเพียงนี้ได้อย่างไร ถ้ารู้จักอายอยู่บ้างก็ลาออกเสียเถอะ สอง ทรัพย์สินของวัดกับทรัพย์สินส่วนตัวของพระ ถึงวันนี้ก็ยังเละเทะ ไม่มีการกำกับดูแลให้วัดและคณะไวยาวัจกร จัดทำบัญชีของวัดให้เรียบร้อย ทั้งบัญชีรายรับจ่าย และบัญชีงบดุล จึงมีปัญหาฉ้อโกง ยักยอกทรัพย์สินของวัดให้เห็นกันเป็นประจำ และมีขนาดความเสียหายเป็นร้อยร้อยล้านบาท และที่ไม่ปรากฏเป็นข่าวก็สุดจะคณานับสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติจะต้องรีบจัดให้มีการจัดทำบัญชีรายรับจ่าย และบัญชีงบดุลของวัดทุกวันให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ให้ไปดูแบบอย่างการจัดทำบัญชีของวัดสร้อยทอง ซึ่งเคยช่วยจัดทำไว้อย่างเรียบร้อยหลายปีมาแล้วก็ได้ จึงไม่ได้มีปัญหาใดๆ แม้ว่าวัดจะมีรายได้มากก็ตาม สาม การแต่งตั้งพระสังฆาธิการที่ตกทอดมาจากก่อนการแก้ไขกฎหมายคณะสงฆ์ล่าสุดยังคงส่งผลเน่าเฟะและเกิดความเสียหายมากมาย จึงต้องรีบปรับชำระอธิกรณ์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพระสังฆาธิการหรือเจ้าอาวาสเหล่านั้นกันใหม่ครั้งใหญ่ สี่ เรื่องล่าสุดที่เช้าโชว์อยู่ในขณะนี้ สรุปได้ว่า หนึ่ง สมีล่วงละเมิดพระวินัยถึงขั้นปราชิก เป็นอันขาดจากความเป็นภิกษุตั้งแต่วันที่ปราชิกนั้น และไม่สามารถกลับมาบวชใหม่ได้อีกแล้ว ใครเป็นพระอุปัชฌาย์ต้องเข้มงวด อย่าให้ผู้ขาดคุณสมบัติกลับมาบวชได้อีก ซึ่งรวมถึงผู้ขาดคุณสมบัติความเป็นมนุษย์ หรือความเป็นบุรุษด้วย สองนอกจากเป็นปราชิกแล้ว ในฐานะรักษาการเจ้าอาวาส มีฐานะเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย เมื่อครอบครองดูแลทรัพย์สินของวัด แล้วเอาไปใช้สอยส่วนตัวในทางที่มิชอบ ย่อมมีความผิดอย่างน้อย สองสถาน ตามกฎหมายอาญาคือ ยักยอกทรัพย์ และจัดการทรัพย์สินของวัดโดยทุจริต หลายกรรม หลายวาระ ซึ่งศาลมีอำนาจลงโทษเรียงกันตามความผิด ก็จะติดคุกหัวโต เจ้าคณะจะต้องดำเนินการสอบสวนเรื่องนี้และต้องเรียกเอาทรัพย์สินของวัดคืนและต้องดำเนินคดีด้วย สาม เจ้าตัวพูดเองว่าอ่อนพรรษาอ่อนธรรมวินัยแล้วไฉนจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นรักษาการเจ้าอาวาสส่อว่าการแต่งตั้งนั้นอาจมีปัญหาไม่ทางใดทางหนึ่งซึ่งผู้แต่งตั้งอาจถูกตรวจสอบชำระอธิกรณ์ให้ชัดเจนและเมื่อเกิดเหตุแล้วก็เนื่องจากมีพระไปร้องแทนที่จะตรวจสอบว่าที่มาร้องนั้นเป็นจริงหรือไม่กลับปกป้องคนผิดไล่พระผู้ร้องออกจากวัดส่อว่ามีความสัมพันธ์พิเศษกับสมีไม่ทางใดทางหนึ่งซึ่งอาจล่วงธรรมวินัยและอาจล่วงกฎหมายของบ้านเมืองด้วยควรชำระอธิกรณ์เสียให้สิ้นกระแสความ ห้า ผู้รับผิดชอบสั่งการเรื่องนี้อยู่ในอำนาจเจ้าหน้าที่และดูแลเรื่องนี้มานานมากคือผู้รับผิดชอบโดยตรงโดยกฎหมายและระเบียบราชการจึงต้องแสดงความรับผิดชอบหรือต้องมีผู้เรียกร้องให้รับผิดชอบโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินที่จะต้องจัดการแก้ไขเรื่องนี้รวมทั้งจัดการให้พวกที่ไม่รับผิดชอบให้ออกจากหน้าที่ไปเสียต้องบอกว่านับแต่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์มีการชำระอธิกรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแล้วมาสมัยนี้แหละที่มีความเสียหายสะเทือนใจชาวพุทธมากที่สุดแต่ถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครแสดงความรับผิดชอบเลยแม้แต่คนเดียว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ